ช่างภาพอย่าเขินเยอะนะคะ
ในส่วนของหมายเลขวิ่งนะครับ1นะครับ
ตอนนี้ช่างภาพเขินเยอะมากเลย
เราสามารถก้มดูในส่วนของ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมกับจานหนึ่งนะครับ อยู่ที่จัดงานที่ Doichang แล้วนะครับผม ก็บรรยากาศก็จะมีอะไรนะเขามารับบีฟนะจานนะ ใช่ครับ โอเค
จุดรับบีฟ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในในงานครับผม
ป๋าอยากจะชวนคนที่ไม่ได้มางานนี้ยังไงบ้างครับ
อ๋อสำหรับคนสาย trail นะ
ครับผม
ควรจะมา Doichang เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามันมีความแตกต่างกับดอยอื่นๆเขา เพราะฉะนั้น ถ้าได้มาแล้วจะมีคำตอบให้ทุกอย่าง
ครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสิงห์ค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
เชียงใหม่ค่ะ
มาจากเชียงใหม่ วันนี้ลง Doichang กี่กิโลครับ
วันนี้มาลง 15 โลค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างมางานที่ Doichang เนี่ยครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็น trail ครั้งแรกด้วย
สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อตามาจากเชียงรายค่ะ
ครับผมวันนี้คาดหวังยังไงในการมาวิ่ง 85 กิโลที่ Doichang ครับผม
ค่ะก็เป็น race ใหม่นะคะ แล้วก็เป็น race ที่ท้าทายค่ะ รอบเดียวจบ แล้วก็คาดหวังว่าน่าจะจบให้ครบชั่วโมงที่เขาให้ไว้ cut off ค่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
มิค่ะ
มิลงกี่กิโลครับ
วันนี้ลง 35
แล้วรู้สึกยังไงบ้างในการลง Doichang ครั้งนี้ครับ
อันนี้เป็นการลง Doichang Trail ครั้งแรกค่ะ ก็ตื่นเต้นสุดๆ แต่ก็สู้สุดใจเหมือนกัน
อันนี้ขาแรงนะขาแรง
ไม่ใช่
Check from your GPX file that you got into your watch or into your mobile phone.
จริงๆอ่ะชอบ สนาม Doi Chang อยู่แล้ว แต่ว่าปีที่ แล้วมานะคะมา 15 โล เหมือนกันแต่ไม่ได้วิ่ง เพราะว่า
So just check in that one in case that you might get lost and be in the other
ฝน ตกหนักมาก แต่ว่าปี นี้ก็เลยจะมา แก้แค้นก็เลยจะมาวิ่ง 15 โลเหมือนเดิม
แล้วคิดว่า
distance. So
คนที่ไม่ได้มางานเนี้ยเขาจะ
yes, follow this one, look at the sign and check with the GPX
รู้สึกยังไงบ้าง ฮะ
พลาดละค่ะจริงๆต้องมางานนี้นะคะ
file ค่ะ
งานนี้เป็นงานที่ดีมากแล้วก็
อ๋อถนน
ปีนี้สวย มากนะ
สวยมากที่พัก
emergency call ใช่ไหมคะ
ก็กับท่านนะครับที่
ก็ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บรรยากาศดี
กรณีที่
route ดี
คิดว่าตัวเองหลงละนะครับจากการเช็คต่างๆแล้วเนี่ยครับที่หมายเลขวิ่งนะครับขอนะครับก็คือหมายเลขวิ่งครับอยากให้ทุกท่าน
route น่ารักค่ะระยะ 15 โล สำหรับ มือใหม่ ที่อยากจะวิ่งสนามแรกมาสนามนี้ก็ได้ค่ะ 15 โล
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นการวิ่ง trail ครั้งแรกเลย
ในเส้นทางที่เป็นเส้นทางถนนนะครับหลักนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
เราจะมีป้ายธงโจรขนาด
ไม่เคยวิ่งถึง 10 กิโลเลยแต่ว่าวันนี้ลง 15 ไป
1.2 เมตรนะครับ คือสูง 2 กว้าง 1 เมตรเนี่ยก็คือเป็นป้ายที่
ก็ขอให้เข้าเส้นชัยนะครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
บอกทางในส่วนของเส้นทางหลักที่เป็นถนนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ครับเรามาอยู่หน้างานที่ปล่อยตัวของ Doi Chang 45 กิโลแล้วนะครับผมก็ ช่วงนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณ WC Concrete นะครับคอนกรีตผสมเสร็จสำหรับงานก่อสร้างและงานเอกชนครับมีหลายคุณภาพมีหลายมาตรฐานสำหรับงานก่อสร้างนะครับผมสนใจคอนกรีตอย่าลืมติดต่อ WC Concrete นะครับขอบคุณวิชัยโลหะกิจนะครับผู้จัดจำหน่ายวัสดุก่อสร้างทุกชนิดนะครับมีบริการให้ในพื้นที่จังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับผม
Hand there. Hello, hello. Keep going, keep going. Bonjour. ชูมือขึ้นมาด้วยทุกคนนะคะ พร้อมแล้วนะ 1 2 3 45 จะปล่อยตัวแล้วใน 3 2 1 Let's go.
Go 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 everybody keep going go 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 turn left นะคะเลี้ยวซ้ายประมาณ 50 เมตรเลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่งตรงนี้ไปทางโน้นได้เลย โอเคไปหลัง
นะครับตอนนี้ ครับทุกคน โอ้โห พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปอยครับ
ทุกคน ตอนนี้นะครับผมอยู่กิโลที่7นะครับกับพี่ปอยครับพี่ปอยมาจากไหนครับผม
กรุงเทพครับ
เอาเหมือนกันเลยมาจากกรุงเทพเหมือนกันเราคนกรุงเทพ
มาไกลมาไกล
ครับโอ้โห คือ เนี่ยทุกคนเมื่อกี้หลงไปเป็นกิโล มัวแต่จกกล้วยนะคนหน้าเดินนำเราก็ตามเนาะโอ้โหทีนี้เขามาถามพี่ริบบิ้นอยู่ไหน เราก็เออใช่ริบบิ้นอยู่ไหนพี่เขาเลยเปิด GPX ดู เออว่ะมาผิดทางโอ้โห งานเกือบเข้าครับ โอ เคทุกคน เนี่ยครับ Doi Chang ก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่ เป็นเหมือน cross country นะ พี่นะ มีจ็อกบ้างนะทุกคน เนี่ยครับ เราไม่ได้มาผิดทางใช่ไหม ถูกป่ะหลอนแล้วเนี่ย เออเนี่ยมีคนนำอยู่ เอาแล้วไง หลอกให้พี่เขาแบบลังเลเหมือนกันเนี่ย ไป ทุกคน มาถูกทางครับ ริบบิ้นริบบิ้น ใกล้สว่างแล้วนะเนี่ย โอ้ เอาพี่เป็นไงมา Doi Chang กี่ครั้งแล้วพี่
ครั้งนี้ครั้งที่สอง
โอ้ครั้งแรกกี่กิโลพี่
ครั้งแรก35
ว้าวผ่านสบายสบาย
สบายครับ45นี่แหละของจริง มีแต่คนเตรียมตัวมาพร้อม
มีกับคนบอก35ของจริง
เอา
45บอก35ของจริง35บอก45ของจริง เหมือนเมื่อคืนนะทุกคนเหมือนฝนมันจะตกลงมานะ มันจะลื่นๆนี่จริงๆ ดูโอ้โห เราต้องขึ้นตรงนู้นนะ นู่นนะเนิน ตอนนี้เข้าสู่กิโลที่10นะทุกคนดูว่า โอ้โห นี่เราอยู่กลุ่มผู้นำนะทุกคน นับจากท้ายขึ้นมานะ โอ้โห เอาจริงๆเลยคือแบบ เมื่อคืนนะครับฝนมันตกครับทุกคน ทำให้แบบหน้างานมันค่อนข้าง แฉะนิดนึง เนี่ยผมจะมารีวิวว่า คนที่ไม่เคยมา 45 ครับมา 45 แรกครับแล้ว Doi Chang จะรอดไหม มาอยู่กิโลเมตรที่10เริ่ม มีอาการละ เพราะว่าตอนเช้า กินแต่กล้วยครับทุกคน แล้วก็ อัดแต่กล้วยอย่างเดียว ก็ เมื่อกี้ก็หลง <laughs> หลงได้ไงนะป้ายเบอร์เลย เนี่ยครับทุกคนโอ้โห เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปตรงนู้นนะ ดู โอ้เราต้องไปทางขวานะแล้วก็ขึ้นไปสุดนู่นนะผมดูทรงนะ นู่นนะทุกคน เนี่ย เป็นเหมือนทางชาวบ้านนะ เขาก็จะแบบมีรถอีแตนมี รถยนต์อะไรโฟร์วีลอย่างเงี้ยใช้ได้นะทุกคน ถนนก็ไม่ยากนี่ครับอันนี้ครับน่ากลัวสุด นี่เห็นไหมครับ โอ้ทุกคนดู เนี่ยระวังครับอย่าไปชนเลยนะเนี่ย โอ้โห นี่ครับ เห็นไหมครับโอ้โหตัวบุ้งนะ อันตรายครับอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โห นี่ ก็เดี๋ยว เราจะเข้าไป CP1 แล้วทุกคน เอาเรื่องว่ะ ปีนี้คือ ค่อนข้างอากาศดีนะทุกคนมันมีฝนตกเมื่อคืน ถ้าแบบว่าตกตอนในเลนส์เนี้ย มันจะแบบ เป็นอะไรที่ ปาดมาก แต่ว่า อันนี้มันแบบ ตกเมื่อคืนอากาศมันเย็นนะทุกคน เดินสบายมากเลย แต่ว่า มันก็ สดชื่นนะ สดชื่นจริงครับ โอ้โห มาถึง CP1 แล้วนะ โอ้โห ครับ แห ไม่เห็นดัง นี่ครับเรามีเพื่อนร่วมทางครับ
สวัสดีครับ
พี่มาจากไหนครับผม
มาจากกรุงเทพครับ
โอ้กรุงเทพเหมือนกันเลย
<laughs>
แต่ผมคนพะเยา
อ๋อครับ
วันนี้พี่
วันนี้
เอาสักกี่ชั่วโมงเนี่ย
12นี่ไหมครับซับ12
ดีๆกำลังดีครับโอ้โหอาบน้ำชั่วโมงหนึ่ง
กินเบียร์ต่อ <laughs>
โอเคครับผมโอ้โห
ไปครับไปครับ
ตอนนี้ลงยาวๆครับไปพี่ไป
เดี๋ยวไปดันขึ้นต่อ
พี่เป็นไง เห็นวิวอย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
จะเป็นลมอยู่แถวนี้แหละ
นึกว่าหายเหนื่อยไม่ใช่นะ
<laughs> จะเป็นลม
โอ้โห
อืดขึ้นคอ
เนี่ยครับผู้ร่วมชะตากรรมนะ
ใช่ครับผู้ร่วมเดินทาง ใช้วิบากกรรม
ดูครับโอ้ ทุกคน สวยขนาดไหนครับเนี่ย
ตอนนี้ทุกคน ผมมาอยู่กิโลเมตรที่ 21 นะ คือแบบว่า มัน downhill มาตลอดเนาะประมาณ 7-8 โลเนาะ อันนี้มันกำลังจะ up ประมาณ 5 กิโลเนาะทุกคน ก็ เร็วกว่าเป้าไป 2 ชั่วโมงนะพี่นะ
ใช่ละ
ใช่โอ้ทุกคนอากาศดีมากครับเนี่ย หอมสดชื่นมากเลยครับโอ้โห ถามว่าหายเหนื่อยไหมก็ไม่เหมือนเดิมครับ โอ้ นี่ครับโอ้โหทุกคน ก็ผมว่านะใคร ชอบ trail แบบไม่ได้เข้มมากๆเนี่ย Doi Chang เนี่ยอาจจะเป็นคำตอบก็ได้แต่ผมอาจจะยังไม่ถึงที่เข้มก็ได้ทุกคน โอเคไปต่อดีกว่า
เย้ ว้าว แล้ว นี่ดูอาดีผมก็รู้
ไม่มีโขดครับตั้งห้ามสนามเด็กเล่น
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กิโลเมตรที่ 28 นะทุกคน โอ้โห เหมือนเราตายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ มีแต่ โอ้ เอาจริงๆนะทุกคนคือผมมาเพิ่งอัพระยะนะจาก 30เงี้ยเป็น 45 อย่างเงี้ยทุกคน ผมก็เลยจะรีวิวแบบ ด้นสดเลยมัน 45 เนี่ย มันจะ feel ประมาณไหน ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผม โอ้โหแต่ว่ามันสวยจริงนะ อากาศมันดีมากอ่ะวันนี้ก็คือแบบ คือ ฝนไม่มี แดดไม่มี อากาศดีโคตรโคตรเลยคือแบบ มันเป็นความแบบ ความเหมาะเจาะแบบพอดีพอดีเลยคือแบบ โอ้โห มันเป็นสนามที่สวยมากทุกคนมันไม่ร้อนแล้วก็ วิ่งได้แบบเขาจัดได้เวลาดีมากเลยทุกคน รีวิว การวิ่ง trail 45 มือใหม่พี่หันหน้ามาหน่อย โอ้โห นั่งทุก 100 เมตรเลย
ตอนนี้เรากำลังจะถึงแล้วครับ จุด สูงสุดสุดยอดของ ยอดนี้ แต่ยอดหน้ามีอีก
เนี่ยทุกคนโอ้ตอนนี้เรา ใกล้จะถึง CP ต่อไปนะครับเป็น A5 นะทุกคน ก็คือ ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปเนาะมันก็จะทำให้เราแบบ มีโอกาสที่จะเป็น finisher มากขึ้นนะทุกคนเพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน เนินตัวนี้มันโหดมากแล้วทุกคน เกณฑ์นี่เกือบพันนะ นี่ครับโอ้โหดูดิดูดิสวยไหมฮะ สุดยอดโอ้โหนี่ครับเนี่ยครับเมฆลงมาอย่างนี้เลยนะทุกคน โอ้ นี่ครับ อากาศดีมาก ออกจะหนาวๆด้วยนะ หน้าฝนเนี่ยทุกคน แต่ว่าฝนไม่ลงนะมันจะแบบ มีเหมือนละอองน้ำนะ เนี่ย นี่ครับบัดดี้ผมโอ้โห เข็นลากกันมา <laughs> โอ้โหพี่ตอนนี้เราอยู่กิโลเท่าไหร่พี่
40
นี่ครับโอ้โหทุกคนดู เรามาจุด40กิโลนะเพื่อเห็นสิ่งนี้ครับโอ้ทะเลหมอกครับทุกคน เป็นไงบ้างพี่หลังจากที่วิ่งมา40กิโลละ
เหนื่อย
ใจมันสู้นะ
เหนื่อยมาก เหลือเขาอีกลูกเดียว
พี่อยากจะบอกคนที่ คิดว่าจะมาปีหน้าบ้างพี่ว่าต้องยังไงบ้าง
อยากจะบอกว่า Doi Chang Trail จะเลิกสไลด์กี่โมง
<laughs> เอาครับทุกคนนี่เป็นเนินสุดท้ายนะที่เราจะไปถึง CP นะนี่ครับ นี่ครับมีสาวๆมารอรับผมนะ นี่ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ไม่ต้องรอพี่หรอกพี่ลงไปนี่พี่ยังทำใจอยู่ นี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากแม่อายค่ะ
โอ้แม่
แม่อายเชียงใหม่
นี่โอ้โห นี่ครับ
อันนี้ Doi Chang ครับเจ้าถิ่นครับ
นี่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ครับผม
โอ้โห
อันนี้บ้านใหม่พัฒนานะครับ
จัดไปจัดไป ดู น้องว่าเนินนี้ใครเป็นคนคิดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่ผมว่าสุดอะ ตรงเนี้ยไม่มีราวจับอะ
โอ้โห โอ้โห
ทางดีมีเซเว่น
<laughs>
ตาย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 ใครเป็นคนคิดวะเนี่ย นี่ครับโอ้โห ใกล้แล้วใกล้แล้วเอา เขาให้เราเลี้ยวขวา ใกล้แล้วทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันเส้นชัยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่เบิร์ดครับผมขอสอบถามแรงบันดาลใจในการทำสนามนี้หน่อยครับผม
ครับ ก็ได้ไปวิ่งที่อื่นครับได้วิ่งตอนนั้นประมาณ8 ปีที่แล้วครับไปวิ่งสนามคนอื่นเขา
อ่า
แล้วจริงๆแล้วอ่ะคิดว่าจริงๆเชียงรายมีสนามวิ่งที่สวยเยอะครับเพราะว่าจากที่ได้ไปสำรวจในช่วงนั้นนะครับรู้สึกว่า เราทำไมไม่ทำสนามเองนะครับ
อ่า
แล้วมาเจอ ที่ในชุมชนนะครับที่เขาแนะนำบอกให้ลองมา Doichang ครั้งแรกที่มาเนี่ยครับก็ประทับใจเลยครับก็เลยคิดว่า Doichang ศักยภาพสามารถทำสนามแข่งได้ครับจนมาเป็นวันนี้ครับ
อ่า โอ้โห
แล้วไฮไลท์ของ Doichang คือจะมีการปรับ route ทุกๆปีครับนั่นหมายความว่าเราจะเจอสิ่งใหม่ๆห้ามพลาดในปีหน้าครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับครับครับ
ครับ